เอาของมาส่งลูกค้านำค่ะพี่ข้าวคั่วมึงดูพี่น้อง ให้บ้านเพิ่นก็สั่งนำอยู่ด้วยค่ะก็เลยว่าพาพี่น้องแวะมากินก๋วยเตี๋ยวนำก้อนเดี๋ยวไปให้พี่ลูกเกดนำ ข้าวคั่วคั่วหัวตะแล้วค่ะเมื่อวานนี้เนาะแล้วก็พริกนี่หนึ่งกระปุกสิพาพี่น้องอยู่หน้าร้านเนี่ยค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านเล่านี่พาไปกินข้าวก่อนแล้วเขาค่อยไปส่งเพิ่นอีกค่ะ สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับเบ้าดำครับ
ไปพาไปกินก๋วยเตี๋ยวด้านมื้อนี้ร้านแม่ด่วนคือเก่าเนี่ยล่ะค่ะ โอ้ย ขี้มูกสตันดังเป็นเล็กเหมือนเดิมค่ะเอาผักกันเติมเต้
อ่า
มีสลัดพร้อมแล้วเด้อค่ะสมือนี้
เริ่มมีผักหลายแล้วเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวอันใครยุฤดูนี้มันก็จะมีผักหลาย
<laughs>
เกินจอยแล้วเนี่ยค่ะมื้อวานนี่ไปสร้างน้ำหนักสั่นตกใจเหมือน มาอยู่จุดนี้ได้จังใด
มีครับ ในพริกนะ ครับ
เบิ่งผักก่อนพุ่น พริกอยู่นาเขาตัวนี้
จะเผ็ดเดี๋ยวมันเนี่ย ผมครับ
ไป
มาแล้วครับ
มื้อนี้ลูกชิ้นมาหลายแท้พี่น้อง
เต็มถ้วย
พอไม่อยากปรุงเนี่ยน้ำสิน้ำก๋วยเตี๋ยวนัวๆแต่ว่าก็อยากบักพริกอดใจบ่อยู่คือเก่า ขอปรุงซะ หน่อยนึง แม่หมูดำเราอยากหลายมือละ ก๋วยเตี๋ยวนี่ขาดบ่ได้พี่น้องว่าปะ สำหรับสาวเสริมนี่ขาดบ่ได้อีหลีเด้อก๋วยเตี๋ยว นี่พริก เสียงมืบๆมื้อนี้คือว่ามันสิเป็นหวัดปะเนาะอย่าเป็นหวัดเด้อเป็นหวัดใส่ปีใหม่บ่ได้การเด้อ โอ้ท้องห้อง
แดงดี
แม่ค้ามันกี้บักพริกให้อีก คนหลายหลายพี่น้องล้นร้านละ ปรุงก๋วยเตี๋ยวบ่เคยซิมจักเทื่อ ปรุงแล้วเราก็มันกินรสแซ่บรสแซ่บมันก็บ่ได้คือเก่าทุกเทื่อดอกแต่ว่า มันแซ่บโลด มึงดูพี่น้อง มาให้นายอุดำปรุงแล้วเอามากินนำกัน มาเด้อค่ะบัดนี้มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันพี่น้องโอ้เสียงสีมือๆ อากาศเปลี่ยนแปลงดูอะไรกันเลยเนาะค่ะ
นะครับ
ก๋วยเตี๋ยวนำกัน เรามากลับรถ อืม แม่ก็ซื้อมา <laughs>
ไม่เห็นเปิดอยู่เมื่อกี้
เปิดเยอะดอกเพราะว่า
เปิดอยู่เห็นเปิดเยอะ
เรากินเหล้าไม่ได้อะ <laughs> บ้าไอโอ๊กมาแล้วบ่า พี่สาวมาละ แต่พอเราทักหาข่อยว่ามีป่าปะ
ใบดองเนี่ยครับ
ช่วงนี้พี่น้องเพิ่นเอา มันกลับบ้านกลับเฮือนมาเยี่ยมยามพี่น้องช่วงปีใหม่
ครับ
สิเว้าต่อรุ่นกันมาพี่น้อง เนี่ยพี่น้องสะสม ก็มีอัน มีอัน น้องปู เป็นกระเทยในยุคดึกดำบรรพ์ ต่อมากับแม่นพี่อก
สายนี้เนาะ
เป็นหลานของย่าเป็นรุ่นที่สอง ต่อมาเป็นสาวเสริมเป็นรุ่นที่สาม
รุ่นที่สี่มีแล้ว
รุ่นที่สี่กับนางสี่
เนี่ย
มันเป็นสายอยู่ที่แม่ง จังเงินพวกย้ายมวนที่มีท้อมกับมีท้อมมาแล้ว
เนาะ
แรกก็ได้ม้วนเนาะมาตกนี่มาอีฝนฝนนั่นเป็นลูกของบัดนี่ มันมีสายไหม
รุ่นสาวเสริมกับสิมินผู้ใดบุ <laughs> แต่ว่ามีสี่รุ่นละ ผักสลัดหนึ่ง แซ่บ คุณครูเห็นมาถามไปแล้วว่า งานประปาโรงเรียนขอ ส่วนรวมจากสาวเสริมอีก คุณครูสิ จัดงานแข่งขันกีฬา ได้กับมีรุ่นที่ 4 นี่แหละเป็นหน้าเป็นตาให้ตะวงตระกูลเต้ ได้เป็นครูสอบบรรจุได้เรียนจบปุ๊บสอบบรรจุได้อยุ่กรุงเทพพอดี ว่าไปเด้อ แนวจังกับมีทอมคือกัน
เขามาแนวเดียวกันปะ
แนวเดียวกันนะพี่น้องกัน ซุนี่ไม่ได้เกี่ยวละเป็นหยังก็เป็นรถพี่น้องซุมื้อเนี่ย ลูกหลานอยากเป็นหยังเป็นเลย สังคมมันก็เปิดกว้าง แซ่บ มื้อนี้แม่ก็ไปโรงพยาบาลอีกค่ะ ไปฟังผลนี่เนาะ
แม่น
ให้แม่ออกกำลังกายยามมื้อเช้าก็ดีใจ จ้า
ตอนนี้แม่เราต้องไก่ยังแบบสองสามเช้าแล้ว
แม่เราเต้นได้ 3 เดือนละ ว่าเฮากิน น้ำกิน กิน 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 กินเด้อ บ่ได้คิดเด้อ คือเฮานี่ล่ะ กิน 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 ตรวจสุขภาพประจำปีแม่แล้ว ปีก่อน ไขมันเกาะตับ แต่หมอก็ยังไม่ให้ยา แซ่บแบบพริกกี้ไหม
ไม่สู้มั้ย
อืม
สู้
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ แล้วก็ดีอกดีใจอยู่พี่น้องบางที่ก็ได้ ว่าแม่นแต่ว่าสาวเสริมน่ะจะมี FC อันนั้นรุ่นเป็นรุ่นเป็นกลุ่มเด้ หลากหลายเนาะ
หลาย
ส่วนหลายเป็นเด็กๆหรือว่ากลุ่มเด็กน้อยจังซี่ก็เพิ่นก็สิตามคลิปเฮากิน ซุมื้อนี้พี่น้องทางบ้านสาวเสริมก็เริ่มซื้อ บักพริกซื้อกับนั่นนะมันเสริมแล้วก็ บอกวิธีเก็บเพิ่นกะหยังก็ ใส่กระปุกไว้แบบนี้แหละค่ะใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ เพราะมันหลายเนาะ ครอบครัวหนึ่งเพิ่นบ่ค่อยได้ต้องกินแห้ง
อย่างไรครับ โอ้แซ่บบ่บัดนี้
แต่ ก๋วยเตี๋ยวอัน เมืองทางไปบ้านเอิ้นน่ะบ้านพร้าวเนาะ ที่มันเป็นสูตรทางร้านเพิ่น สร้างน้ำตกเนี่ยเพิ่น แทบจะบ่ได้ว่าใส่น้ำให้ดิพี่น้องน้ำอาจจะเป็นเลือด
เป็นแคนดีเขาเพิ่นเนาะ
แคนแล้ว สำหรับผู้มัก น้ำตกแท้ อันนั้นน้ำตกแบบแข็งเลย
โน้เผ็ดแซ่บใส่อะไรกันเลยพริกอะ
ถ้าอยู่ในเมืองกว่ามันถ้วยละเกือบ100เนาะล่าสุดมือ บ้านแม่ด่วนพิเศษก็ยัง50อยู่ค่ะ ธรรมดา40คำใหญ่ปวดว่าไง
บ่ลงดิ
ย่านปลึกลงคอ มันก็แซ่บเนาะ ไอ้บัม มาไปก้นดินตรงน้าเขาปลูกปะ สมาว่านได้อยู่เนี่ย เก่าแกบจากซองถุง สมัยก้นบ้าง
ดินงามไหมเด้ ดินแก่นมันออกไปละ
มันเป็นดินขี้หินนี่แหละค่ะแต่ว่ารู้สึกว่ามันยังน่าจะปลูกผักเล็กๆน้อยๆได้เยอะ
เพราะมันดินแก่นดูดขึ้นมาทั้งหมดแล้วเนี่ย โอ้
ว่าเป็นเนี่ย เพิ่นบ่ได้มาไถให้ เนาะเอาจังหน่อยก่อนนะ
พี่เกียร์
แซ่บ พริกอ่อนแหละเมื่อกี้มันจะหอม คิดว่าย้ำกินกับอันนี้ก็ไม่ใช่น้ำพริกนุ่มบ่
กับ หน่วยเลย หวานปะ
บ่เผ็ดบ่หวาน
จากไรเพื่อนๆกินไปหวานนี่ เกลี้ยงครับ
น้ำหลายๆพี่น้องเห็นแล้วซึมนะ สดบะหมี่เกลือ แต่เส้นกับเครื่องก็เต็มท้องละ สดน้ำกับเอกพอดีรุ่น สมัยตอนน้อยๆฟังเสียงอันนี้ล่ะ อันตัวแม่เป็นห้องสิไปว่าเป็นคลอดออกลูก ออกไข่ฟ้าวไปเอาบัดเนี่ยพี่น้องเพราะว่า หินเข่าสะเสริมตะกี้หินเข่าเนาะบ่แม่นแต่เหล้าเด้หินถ้าผู้ใดรู้จักหินก็คือ เพิ่นสานขึ้นมาคือติบเข่าเนี่ยค่ะนี่ล่ะใหญ่ๆใส่เข่าได้เป็นร้อยสอบคือกันแล้วแต่เฮาสิซื้อใหญ่หรือบ่ใหญ่เนาะ
คือติบ คือติบเขา
เพิ่นสำหรับเฮียนเนี่ยบ่มีแต่เหล้ามันก็ใส่หิน หั่นล่ะไข่ ไก่อันไก่พี่น้องบ้านหลังใดเฮาก็บ่รู้ไงตะกี้คนก็เลี้ยงไก่ในบ้าน มันก็ไปกินข้าวเฮาแล้วมันก็ไข่พร้อมแล้วเสริมจะได้ไข่ตรงนั้นล่ะกินข้าวเที่ยงทุกมื้อทุกมื้อ <laughs> คันเพิ่นไข่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวมื้อเนี่ยค่ะอยากสดร้อนๆบรรยากาศหนาวๆเนาะค่ะตื่นขึ้นมาแล้วก็พอดีล่ะข้าวเช้าข้าวเที่ยงพอดีพร้อมกันพี่น้อง ก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยวบ้านแม่ด่วนเนาะค่ะ แซ่บๆสะใจดีผักกะหลายค่ะบริการแบบบ่อั้นเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ